โอ้ รถเดิมๆเลย อ้าวรถใครฝั่งนู้นน่ะ ห้วย เข้าพร้อมกันอีกกันนี่ ใครจะเข้าก่อน พี่เข้าก่อนนะจ๊ะน้อง อือดูเจจ๋า เดี๋ยวเราไปวนข้างหลังบ้านครับ ที่วนประจำของเรา วนได้ครับสบายๆครับเราต้องทำให้เด็กน้อยมันดูก่อน ว่าเราวนได้ นี่ โอ้ยแมว อ่ะลงฝั่งนู้นไป เบิดเฟียด มา ว้าคู่กันเลย
มาเจอกันพอดี
ตรงตรงตรง พอพอ โอ้ สวยงามเลย โอ้ คนละอย่างกันเลยอ่ะ สูงคนละอย่างเลย อันนี้สูงกว่า เดี๋ยวดับรถ ดับรถก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้จะไปเอาหินอยู่ไหนนี่
พร้อมทานค่ะพี่เล็ก
เดี๋ยวไปเอาด้วยเด้อ
เอาอยู่ที่ไหน
ไหนเจ๊จ๋าไปยืน
ต้นคนไทย
ไปยืนหน้ารถดิ
เจ้าของรถ
ไปยืนหน้ารถดิ
ไปจะสวยก็ยัง เออแล้วตัวเองจะถ่ายรูปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวจะ เออเดี๋ยวจะถ่ายให้ ให้ให้พี่ตังถือกล้องอ่ะ เอา หนึ่ง
ก่อนแป๊บนึง
หนึ่งสอง
กลางเลยพี่จ๋า ดูราคาแหม
เอา มาถ่ายหน่อย กดตรงนี้เด้อมา จับจีเจีย กลางตรงนี้
ได้สวย ได้ไหม
ยังไม่ได้เตรียมน้ำนมรีบไหมนี่ รีบเข้าไป รีบก็ไปก่อนเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้จัดไอ้นี่เลย มาถ่ายรูปคู่กันเฉยๆ
อันนั้นทางบ้าง
เอาก็ไม่ไปถ่ายคู่กับเจ๊จ๋าไป ไป โอ้ยอีเปรอาเอ้ย
ด้วย โอ้ยเดี๋ยว
เอาโทษโทษ หนึ่งสอง เอา
ไม่โมตาดำ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง น้องแคทมายินดีด้วยครับวันนี้วันแรกเลยไหม
อะไร
หนึ่งสอง mini heart หน่อย หนึ่ง สอง แหมออกมาวันแรกเข้าบ้านวันแรกมีเพื่อนมา ยินดีด้วยเลย น้องแคทมาแสดงความยินดีครับ
มาพอดีเลย
มาพอดีเลย เลข กลับกันเลย
แปดเก้า
เนี่ย แปดเก้าแปดหก
มั่ว
เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแต่ยังไม่รู้ว่าเปลี่ยน อะไร อันนี้
เลขเหมือนเลขเหมือนจะออกมานี่ แปดเก้าอันนั้นก็เก้าแปด
เออแล้วก็กลับตรงนี้น่ะหกเป็นเก้าเก้าเป็นหก
เหมือนเลขจะออกนะ
เออมาจอดคู่กันอีก
มาชนกันพอดีเลยเว้ย
เดี๋ยวเคซีบัสไทยแลนด์เนี่ยก็จะปิดเหมือนกัน เคซีบัสไทยแลนด์
ปิด
จะติดจะติด
แต่
เอา แมวมิชลินเองหายไปไหน
รูท
นี่แหละเห็นไหม ขนาดแค่มิชลินยังหลุดถ้าเองสายไฟสิบดวงอ่ะ
ไม่รูดแต่เก็บไว้มันมันมาหันน็อตบะเนียนก็เลยถอดออกแล้วก็ไปเก็บไว้
อ๋อ ไอเราก็ว่าอยู่เฮ้ยรถใครมาวะ ซีรีส์มาแล้วเฮ้ยมิชลินหายไปไหนตัวหนึ่งแมนอีแคทบอดอนี่คิดในใจ อีกสักพักมันโทรมา
ไม่ดูสามตัวข้างหน้า
ดูไอ้นี่แหละจำแต่สติกเกอร์ไม่ซิ่งก็สายนั่นแหละ ปกติมันสองตัวหนอ โอ
เหลื้อตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเนาะ นี่ขนาดมิชลินตัวเดียวนะเนี่ย
มิชลินตัวเดียวน่ะถ้าหัวโหลดมันแมนเลย
เฮ้ย แคททำไมรถเองสั้นกว่าพี่อ่ะ
สั้นอันไหน
สั้นกว่า อันนี้ยังไม่ถึงนะเนี่ย
ใช่ไหม
สั้นกว่า มาดูว่ะ ปังฝุ่น ตัวนี้ ตัวแม่เท่ากัน แล้วทำไมตัวลูกพี่ยาวกว่าวะ
ตัวลูกหนูจอดไม่ตรง
โมเกียว ดูอ่ะ
มันก็ข้อกระสีด
อู้ ต่างกันเลยอ่ะ
หัวดูยังไงข้อกระสีด
ต่างกันคืบหนึ่งอ่ะเอ้ยศอกหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ยประมาณเสาหนึ่งเลยอ่ะ ก็ดูอ่ะตัวแม่ก็จอดเท่ากันอยู่หรือว่าแขนวะ
ไอ้สามเหลี่ยมนะ
อืม สามเหลี่ยมพี่ยาวกว่าหรือเปล่า
เท่ากันเปลี่ยนใจอยากขับสามหกเนี่ย เอ้ย
เปลี่ยนไหม
ฮะ
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนใจขับสามหกไหม
โอ้ยสามหก
เอา เปลี่ยนไหมเนี่ย
ดูก่อน
โอ้
เติมตังค์แล้วก็
เปลี่ยนไหม
เปลืองตังค์
เนี่ยวันนี้แหละทำท่อปู
เข้าอูเปลืองตังค์
เดี๋ยว
ให้ให้พี่เอียวล้างเลย
ล่างไง
ล้างรถทั้งคันเลย
เปลืองน้ำเลย
เดี๋ยวพี่จะไปเอาข้าวคาแคอยู่
นี่อยู่ตรงนี้เองเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอืม
เจ็ดร้อย เติบหนึ่ง
เอาล้างรถที่ยางมาล้างดำ
อู้ สูงคนละอย่างกันเลยอ่ะ สามหกกับสามสี่สี่อ่ะ
ดูเหมือนหัวร้อนกับยังไงหรอวะ
เออ ก็หัวโล้นสมชื่อมันเอ้ยสมคนขับมันนั่นแหละหัวล้านเนาะ
สามอะไรนะสาม
สามสี่สี่
สามสี่สี่ กับสามหกศูนย์ แต่สามแปดก็น่าจะเท่ากันนะ
โอ้ยเป็นสามโมงเป็นรีเมคแล้ว
ขับบ่ เดี๋ยวแมวมานี่ขับไหม
ดูก่อน
จะดูทำไม
ดูก่อน
อยากขับไหมอ๋อ
ดูก่อน
ถ้าขับนี่จัดเต็มอ่ะ
ดูก่อน
สาวแคทพ่วงพ่วงนิ่ง
พรุ่งนี้
ก็นิ่งตัวเนาะบ่มีงานเนาะ ก็แต่นิ่งตัวเนาะแต่ก่อนพ่วงซิ่งเนาะวิ่งงานอย่างเดียวเนาะซุมือนี่พ่วงนิ่ง
มันก็วิ่ง
พี่ตังเอาเชือกฟางมาให้พี่แคทเร็ว
กางเกงกับหลวม
เฮ้ย
แล้วที่โตนเถอะ
ย่างไปใส่น่ะเสือกไฟน่ะนะสายไฟน่ะนะ สวยงามครับตามท้องเรื่อง โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามชมว่าน้องแคทจะขับสามหกศูนย์ไหม อยากขับไหมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจไหม หรือจะขับคันนี้
อันนี้ก็อีซูคือกันก็นี่
ตระกูลนี้ตระกูลบ้านนี้ใช้แต่อีสุนะครับ
อีปูปู
อีโพโพ ไฟก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไฟบนต้องเปลี่ยนใหม่ บริจาคน้องแคทว่าไฟตัวนี้โอเคเดี๋ยวบริจาค สนอกคลูน
โอ้ยเนาะ
ไปจากลาวสิ
บริจาคแล้ว
เอาวะ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบายอย่าลืม
ไปก็พอแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ
มีลาซาดิกี่บาทเอาไหม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ